เลื่อยสายพานตัดเหล็กตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ผมอยากได้มากๆ ประโยชน์มันเยอะครับ เสียงไม่ดังปลอดภัย เอาตรงๆผมว่าเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะเอาเขาไปทำโปรเจกต์สนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายงานที่บูธ ROWEL ในงานไทยวัสดุ X BNB Home ที่เมืองทองธานีครับ ในงานเขาก็จะมีเครื่องมือไร้สายของ ROWEL มาโชว์เพียบเลย ROWEL เขาจะเป็นแบรนด์เครื่องมือไร้สายที่มีเครื่องมือให้เลือกเยอะมากๆเพื่อนๆ บางอย่างที่ไม่น่าจะมีเนี่ยเขาก็มีอะครับ เช่นเลื่อยสายพานตัดเหล็กแบบไร้สายที่ผมให้ดูไปตะกี้มีน้อยค่ายมากเลยนะครับที่จะทำออกมา หรือจะเป็นเครื่องยิงซิลิโคนแบบไร้สายตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีสินค้าอีกหลายตัวเลยเพื่อนๆที่เขาต่อยอดทำออกมาให้ได้เปรียบกว่าท้องตลาดตอนนี้เช่นเลื่อยวงเดือนไร้สาย 6 นิ้ว แล้วก็ตัวเครื่องตัดเหล็ก 4 นิ้วอะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์เดียวเลยมั้งครับที่มีให้เลือกทั้งเครื่องมือและเครื่องเชื่อมเนี่ยอยู่ในแบรนด์เดียวกันเลยและไม่ได้มีเล่นๆด้วยนะ เครื่องเชื่อมเนี่ยคือมีให้เลือกจริงจังเลยครับ แล้วในงานนี้ก็ยังเปิดตัวเครื่องมือกลุ่มใหม่ ZX Series ที่ใช้กับแบตเตอรี่ 40 โวลต์ด้วยครับรองรับงานหนักๆของเครื่องมือในอนาคตได้สบายๆเลย และสินค้าเนี่ยก็น่าจะพร้อมวางจำหน่ายช่วงเดือนมกราคมปี 69 นี้ครับยังไงเพื่อนๆรอติดตามดูนะ แต่ถ้าอยากลองจับลองใช้ดูก่อนเพื่อนๆสามารถมาลองที่งานได้นะครับ และผมเนี่ยไปมาเมื่อวันเสาร์ที่ 29 เลยได้เจอหัวหน้าเผ่า ROWEL พี่ดีเจภูมิด้วยครับ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆไปเนี่ยยังไงก็ไม่ขาดทุน เพราะแค่ไปที่งานเนี่ยก็รับตลับเมตร ROWEL กลับบ้านได้เลยครับฟรีๆ แล้วอุปกรณ์สำหรับงานสวนเนี่ย ROWEL เขาก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีแบรนด์ในใจเนี่ยลองเปิดใจให้แบรนด์นี้ดูครับ อาจจะชอบการบริการของเขาก็ได้ แล้วงานเขาจัดตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับ ชื่องานไทยวัสดุ X BNB Home จัดที่เมืองทองธานีแล้วพบกันที่งานนะ บ๊ายบายครับ